สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเด้อนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับ FC นะ <laughs> วันนี้นะครับ FC นะ สื่อก็ลงแล้วนะครับ ที่สามเหลี่ยมทองคำนะ มีการมาถ่ายพ่อว่อแพ่แว่แล้วนะครับ วันนี้นะ วันนี้นะครับเรามาแจ้งนะครับ สถานการณ์นะครับ ที่จะมันเกิดขึ้นนะครับ วันนี้นะ ข่าวด่วนรอบวันนะครับ วันนี้ช่วงเช้านะครับนะ เราก็จะมานำเสนอข่าวนะครับ มีสื่อนะครับ ลงพื้นที่แล้วนะ เราก็ไม่รู้ว่าช่องไหนนะครับ พี่น้อง FC นะ ก็เข้ามาดูที่สามเหลี่ยมทองคำ หรือมาถ่ายที่สามเหลี่ยมทองคำ เราก็ไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับ FC นะ วันนี้นะครับ สื่อลงกี่ช่องครับนะ <laughs> ลงกี่ช่องครับ ขอเชิญด้วยนะครับ วันนี้นะ สื่อจะเป็นธรรมเป็นกลางหรือเปล่านะครับ พี่น้องรอดูนะครับนะ ผมประกาศไว้ตรงนี้เลยนะครับนะ ผมพร้อมเปิด พร้อมชน
เชิญสื่อ
แล้วก็บักหมาขี้เรื้อนไม่มีขนตัวนั้นมาด้วยนะครับนะ เชิญสื่อทุกสำนักนะครับ ที่จะมานะครับ ทำข่าววันนี้นะครับนะ ผิดก็ว่าไปตามผิด ถูกก็ว่าไปตามถูกครับพี่น้อง FC นะ แล้วแต่เจ้าหน้าที่เขานะครับนะ กูรำคาญใจ เข้าใจไหมนะ แล้วมึงบอกว่ามึงจะมาร่วมสังเกตการณ์ ทำไมมึงไม่เซ็นเองเลยวะ มึงกลัวอะไร เห็นไหมครับพี่น้อง FC ทำไมมันไม่เซ็นเองนะครับ ทำไมมันไปเซ็นที่เรื่องป่าแหว่งไงครับ อันนี้ผมไม่รู้ว่าใครเซ็น ใครเป็นคนร้องนะครับ พี่น้อง FC นะ ก็ว่ากันไปตามนั้นนะครับ พี่น้อง FC นะ ก็ว่าไปตามนั้นนะครับนะ ถ้าอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ ถ้าเราไม่ผิดก็ว่าไปตามนั้น เราจะไม่พูดอะไรมากมายนะครับ พี่น้อง FC เราก็ขอใช้สิทธิ์ของเรานะครับนะ เข้าใจเนาะ <laughs> เข้าใจใช่ไหมครับนะ ก็ว่าไปตามนั้นนะครับ หรือจะเพื่ออะไรครับ เพื่อกลั่นแกล้งเรานะครับ พี่น้อง FC จะให้เราได้รู้รับโทษทางอาญา หรือการมีการร้องเท็จนะครับ พี่น้อง FC ก็ว่ากันไปตามนั้นนะครับ พี่น้อง FC นะ วันนี้นะครับเนาะ ก็จะมีการตั้งโต๊ะแถลงนะครับนะ นะครับ เอา ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้นะครับเนาะ การที่มี สค 1 นะครับนะ แล้วใครบางคนนะครับ ที่ทำให้มันราบคาบ ที่ทำให้มันพังพินาศนะครับ แต่ไม่ยอมรับความผิด เพราะความโง่ของมึง หรือมึงเห็นแก่ได้ เห็นแก่ผลประโยชน์ มันก็เป็นไปได้ครับคน ใจคนนะครับ มักใจเปลี่ยนแปลงครับพี่น้อง FC เพราะมีอำนาจเงินเข้ามา ผมก็ยังพูดเสมอนะครับ พี่น้อง FC เวลามีเงิน มีเงินแม่นบ่ครับ ซี้ใส่หีกะตีพังล่างครับ ซี้ใส่ไม้ล้มตูมครับ ซี้ใส่หญ้าแดงสิลุด ซี้ใส่เข่า โอ้ย ขึ้นฮอดเล้าครับ <laughs> แม่นอีหลีเด้ แม่นบอกครับ ผมไม่เชื่อนะครับนะ ความคิดของคนเรา เรื่องมันง่ายๆทำไมมึงไม่ทำนะ สำเนาก็มาจากคดีอื่นจริงหรือเปล่าฉันอันนี้กูก็ไม่รู้นะกูไปอ่านดูแล้ว โอ้มันเป็นแบบนี้นี่วะ นะครับนะ ถ้าได้มีการแถลงวันนี้ FC จะเข้าใจ FC จะได้ตาสว่างเลยนะครับ กับที่สามเหลี่ยมทองคำนะแต่มันก็ผ่านไปแล้ว
เรียนเชิญ เรียนเชิญสื่อมาด้วยนะคะ
วันนี้นะครับขอป่าวประกาศนะครับ สื่อทุกช่องทุกสำนักนะครับนะ ถ้าคุณเป็นกลางเป็นธรรมจริงนะครับนะ <laughs> ก็ มาถ่ายทำได้นะครับเนาะเรื่องราวนะ มันดัง
เชิญเลยละกัน
เอาเชิญนะครับ นิมนต์นะครับนะนิมนต์นะ
เชิญมา
โอ้ยบ่หาแต่บอกแล้วเนาะนะคือยังคู่อยู่วัดน่ะเนาะ <laughs> อูจักอยู่เพื่อนมีงานเนาะจะไปหามนหาเม่นเนี่ยเนาะขนาดลงไปใส่บาตรกันยังบ่ใส่ฮอดเกิบแม่นบอกครับ <laughs> จะไปหามนไปเม่นไปยากนั่นเนาะมาเลยครับผมหูจักอยู่เนาะอยากได้ข้าวแม่นบ่ นะ จริงหรือเปล่าใช่หรือไม่ครับเขาตัดสินไปแล้วครับเรียบร้อยแล้ว อย่าบ่ยานเอกสารพร้อมนะครับ มาเลยนะครับนะ ถ้าเราไม่ผิดก็ว่าไปตามนั้นนะครับนะถ้าผิดก็ว่าไปตามผิดเลยครับเราจะไปถอยจะ อันนั้นทำไมใช่ไหมนะกูไม่ถอยกูไม่หนีนะซื้อขายว่าซื้อขายกันไปเลย จะไปตอแหลทำไม
เราก็ยืนยันตลอดว่าซื้อขายเราไม่ได้บอกว่าไม่ซื้อนะ
แต่เราพูดโดยตลอดว่าเราซื้อขายกันนะครับไม่เหมือนอีส้นตีนนั้นนะครับนะจริงหรือเปล่าใช่หรือไม่ครับพูดตรงไปตรงมาแล้วมึงจะไปตอแหลทำไมอีเวน นะอีสัตว์นะ ความจริงมันเป็นสิ่งไม่ตายครับพี่น้อง FC นะ คิดว่าเขาโง่แล้วเขาไม่ได้โง่ซื้อขายก็ว่าซื้อขายเลยใช่ไหมครับตรงไปตรงมาเลยพูดมันตรงๆนะครับใช่ไหมล่ะ FC เขาก็จะได้รู้ว่าเราเป็นคนยังไง เราเป็นคนจริงใจเท่ายังไงนะ กูไม่หนีกูไม่ถอยกูสู้ นะ
ขอให้มาจริงเหอะ
ขอให้มาจริงกูรอตรงนี้นะ
ไม่ใช่คอนเทนต์เหมือนรอบก่อนนะ
อย่าทำเป็นคอนเทนต์นะกูบอกเลยนะ หมาเลยนะ
มารอบก่อนู
ก ด่าหมาซี่แม่มึงเลยนะทีนี้นะ
มาเล่นลิ้นอีกนะรอบก่อน
อย่าล็อกล็อกแรกๆกูไม่ชอบนะฝามือดึงบ้องหูนะกูบอกเลยนะกูรำคาญนะ
กูเสียเวลาทำมาหากินนะ
กูเสียเวลาทำมาหาเด็กเลยนะนี่นะ ฝามือไม่เข้าใครออกใครนะกับบ้องหูนี่นะ นะกูรำคาญใจว่ะนะ ครับนะ ก็มีแหละครับจะเกิดอาการมายั่วยุอารมณ์นะครับพี่น้อง FC มึงจะเก่งแต่หน้าจอหน้ากล้องนะเมื่อคืนกูว่ากูจะไปเคาะประตูมึงอยู่นะ <laughs> นะครับเดี๋ยวกลัวมึงตกใจตายดิ้นตายไงนะ มึงจะเก่งแต่ในหน้าสื่อนะกูบอกเลยนะ กระจอก หาแดกแบบนี้เหรอ มึงหาแดกแบบนี้ใช่ไหม นะ อย่ามาหาแดกแบบนี้ อย่ามาหากินแบบนี้นะ โอ้ อีเวร อียอง อีส้นตีน มึงจะ ถ้ากูหยาบคาย มึงออกไป อีสัตว์ อีซาดหมามึง นะ <coughs> ทำไมมึงโลกสวยจังวะ มึงเป็นเหี้ยอะไร มึงแสนแหลนเข้ามาช่องกูทำไม อีเวร มึงไปไกลๆ ตีนกู นะ กูเป็นชาวบ้านธรรมดา กูไม่ได้มียศมีตำแหน่งอะไรว่ะ กูไม่ได้มีหัวโขน กูมีแต่หัวควย อีสัตว์ <coughs> ถ้ามึงโลกสวย มึงออกไปไกลๆ ตีนกู นะ มึงเป็นเหี้ยอะไรของมึง โอ้ อีห่านี่ก็ได้รับพรกับกูแต่เช้าแท้เนาะมึง มึงว่ามึงคักบ่รับพรกับกูนี่ เออ เจริญแหละชีวิตมึง นะ อีสันดานหมามึง มึงบ่พอใจมึงอย่าเข้ามา กูบีบคอมึงเข้ามาบ่ อีห่ามึง กูบ่ได้กำคอมึงเข้ามานะ กูนิมนต์มึงเข้ามาบ่ มึงแสนแหลนเข้ามาเอง มึงรับบ่ได้มึงก็ออกไปติ แม่นบ่ อีห่ามึง ตีนกูจะแดกเข้าไปคากล้องนี่นะ ไปเตะปากมึง อีห่านี่ นะ เออ ตีนกูจะแดกเข้าไปทางกล้องนี่ได้เด้เนาะ <laughs> เตะปากมึงเบิ่ง อีห่ามึง นะ อีเวรนี่แหม เข้ามาแสนแหลนอีก โอ้ย อีส้นตีนมึง นะ ให้กูเว้านี่แหม มึงก็ฟังกูเว้าสะก่อน อีห่ามึง มึงสิตายติ โอ้ เนาะ บ่ฟังฟ้า บ่ฟังไฟน่ะ ฟังให้มันเข้าใจ เขาเว้าหยังเรื่องหยังเรื่องหยังกะ โอ้ย ตายแล้วอีเวรนี่ ฟังกูเว้าสะก่อนว่ากูเว้าเรื่องหยังเรื่องหยังนี่ ปะ โอ้ แต่แบบมึงปึกมึงหนาเนาะ เขาสิเว้าแล้วมาเว้าพาหัวความเขาปะนี่ มาแสนแหลนมาสอดมาแทรกเขา ฟังสะก่อนกูเว้านี่ โอ้ อีนี่แหม พ่อแม่มึงบ่สั่งสอนติ หมาสีแม่มึงเอ้ย นะ ก็รับพรแต่ก็นำกูแต่เช้าแท้เนาะมึงเนาะ เจริญพรโยม <laughs> เออ เจริญพรโยม <laughs> เออ นะ คักเนาะมึงเนาะ ออกฮ้อนติ มึงคันติ